เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมวาโย อัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลท่านประธานครับวันนี้ขออนุญาตปรึกษาหารือครับท่านประธานครับเกี่ยวกับปัญหากลิ่นเหม็นครับจากโรงงานปลาป่นถัดไปครับ เป็นพื้นที่ที่ตำบลแกลงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับท่านประธานไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ผมหรอกครับเพราะว่าผมเป็นบัญชีรายชื่อนะครับแต่ว่าชาวบ้านไม่รู้จะทำไงครับท่านประธานครับร้องเรียนมาทางผมเนี่ยแหละครับ มีโรงงานครับท่านประธานครับตรงนั้น2โรงงานครับดึกดึกดื่นดื่นครับก็ยังเปิดไฟสว่างโล่ครับปล่อยควันกลิ่นเหม็นครับท่านประธาน ตำรวจก็ลงไปแล้วนะครับหลายหน่วยงานก็ลงไปแล้วนะครับถัดไปครับข่าวก็ออกมาแล้วครับท่านประธานครับตั้งแต่ปี58ครับท่านประธานในข่าวเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะพยายามติดตั้ง biofilter ครับ อุตสาหกรรมจังหวัดนี่เขาลงไปแล้วนะฮะจะติดตั้ง biofilter ครับตั้งแต่ปี58ตอนนั้นบอกว่าขอเวลา60วันท่านประธาน ตอนนี้ไม่ใช่60วันครับท่านประธานครับ6ปีแล้วฮะ6ปียังเหมือนเดิมครับ นอกจากปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องควันเรื่องฝุ่นผงเนี่ยนะครับยังมีปัญหาเรื่องขยะ เรื่องการปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำอีกถัดไปครับ ผมถามว่า ในเรื่องของมลพิษทางอากาศเองก็ตามเนี่ยมลพิษทางน้ำเองก็ตามเนี่ยนะครับกรมควบคุมมลพิษ ไปไหนครับ ทำงานไปถึงไหนครับต้องฝากท่านประธานครับผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับลงไปตรวจสอบครับแล้วชี้แจงรายงานกลับมาที่สภาแห่งนี้ครับท่านประธาน นอกจากนั้นครับโรงงานอุตสาหกรรมครับท่านประธาน โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยใครเป็นคนตรวจสอบครับ กรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมครับต้องชี้แจงต้องรายงานครับฝากท่านประธานผ่านไปด้วยครับสุดท้ายครับในพื้นที่นี้เป็นเขตพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่านสาธิตครับผมได้คุยกับท่านแล้วครับเพราะมันมีเรื่องของการละเมิดอนามัยและก็สิทธิของประชาชนด้วยครับ สุขภาพเขาจะทำยังไงฮะผมฝากท่านประธานครับผ่านไปถึงกรมสุขภาพจิตครับประชาชนเสียสุขภาพจิตครับหน้าที่แห่งนั้นนะฮะเรื่องสิทธิในการประกอบสัมมาชีพก็เสียไปด้วยเลยครับท่านประธานนอกจากนี้ชาวบ้านครับยังฝากผ่านมาถึงผมนะครับว่าเอ๊ะแล้วเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยปละละเลยมาเป็น10ปีเนี่ยผิด157หรือเปล่าผมในฐานะรองประธานกรรมาธิการปภ.นะครับสาธารณภัยเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าคงได้ลงไปแล้วคงได้เจอกันฝากท่านประธานครับขอบคุณครับ